ไต้หวันเชื่อว่าอาจจะเกิดสงครามกับจีนนะครับ แล้วก็ได้วอนนานาชาติให้ช่วยหลังที่อีกฝ่ายได้คุกคามหนักขึ้นเรื่อยๆ นายโจเซฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวัน ได้ทำการเรียกร้องให้ประชาคมโลกช่วยปกป้องไต้หวันจากภัยคุกคามทางทหารจากจีนที่นับวันจะทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และในขณะนี้เขาก็เกรงว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามขึ้นด้วย ซึ่งไต้หวันนั้นอยู่ในแนวหน้าในการปกป้องประชาธิปไตยไม่ให้ถูกพรากไปจากจีนคอมมิวนิสต์ ซึ่งนายอูได้กล่าวไว้ และกล่าวว่าเรารู้สึกว่าประเทศที่มีแนวคิดเดียวกันหรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยควรให้ความสนใจกับพื้นที่นี้มากขึ้น และช่วยกันและกันเพื่อความต้องการในการขยายอำนาจของจีนนั้นให้หยุดยั้งลงไปให้ได้ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นจีนก็ได้โกรธเกรี้ยวฉุนสหรัฐที่สหรัฐได้ส่งผู้นำระดับสูงไปเยือนประเทศไต้หวัน โดยข่าวได้บอกว่ารัฐมนตรีการต่างประเทศของไต้หวันรายนี้ก็ได้ให้ความเห็นดังกล่าวก่อนที่นายคีธ คล็อกซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐด้านเศรษฐกิจจะเดินทางไปเยือนไต้หวันในเดือนกันยาที่ผ่านมาเป็นเวลา2วัน ซึ่งนายอูก็ได้ให้ความเห็นอีกว่าการมาเยือนในครั้งนี้ยิ่งจะทำให้มิตรภาพของสหรัฐและไต้หวันนั้นแน่นแฟ้นมากขึ้น อีกทั้งยังเสริมความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นส่วนที่มีมุ่งหมายเดียวกัน ความเห็นของนายอูได้สอดคล้องไปกับการเรียกร้องก่อนหน้านี้ของนางสาวไช่อิงเหวินซึ่งเป็นประธานาธิบดีไต้หวันที่ต้องการให้ประเทศต่างๆนั้นได้หันมาร่วมกันแสดงจุดยืนต่อต้านความก้าวร้าวของจีนในการที่จีนนั้นได้พยายามคุกคามไต้หวันทั้งทางทหารและเศรษฐกิจ ในข่าวก็บอกว่าด้าน Global Times สื่อของรัฐบาลจีนนั้นได้ออกบทบรรณาธิการฉบับหนึ่งได้กล่าวโจมตีไต้หวันว่ากำลังทำลายความสามารถทางทหารในเชิงยุทธศาสตร์ของจีนด้วยการเข้าถึงเข้าข้างสหรัฐอย่างเต็มตัว ซึ่งการกระทำเหล่านี้ยิ่งเพิ่มความขัดแย้งทางทหารให้เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังระบุด้วยว่าการส่งรัฐมนตรีไปยังไต้หวันถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อสภาพปัจจุบันที่เป็นอยู่ และมันจะยิ่งทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างช่องแคบไต้หวันหนักเข้าไปอีก และแม้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะไม่เคยปกครองไต้หวันเลย แต่รัฐบาลจีนก็ได้มองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนของประเทศจีน และกล่าวหาว่ารัฐบาลไต้หวันที่นำโดยนางสาวไช่เป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดน